สวัสดีค่ะ สวัสดีจากสต็อกโฮล์มสวีเดนนะคะ เคยไหมคะที่อยากจะเขียน CV นะคะ ให้เตะตา เอช อาร์ นะ เขียน CV ให้ดีเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยได้ทำงานหรือได้เรียนต่อในโปรแกรมที่เป็น international โปรแกรมเนาะ แต่ไม่รู้จะเขียนยังไงนะคะ ไม่รู้จะใส่อะไรดีนะคะ วันนี้ครูคาร่ามี solution มาให้นะ ก็คือครูคาร่าเปิดมินิคอร์สนะคะสำหรับการเขียน CV ภาษาอังกฤษนะคะ ให้เป็น professional เนาะ โดยการสอนเนี่ยครูคาร่าจะสอนนะคะเป็นออนไลน์นะคะ สามารถเรียนย้อนหลังได้นะคะ แล้วก็สอนให้เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ให้ professional ที่สุดนะคะ ราคาเปิดตัวนะคะอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ คอร์สที่สองนะคะ ที่จะเปลี่ยนชีวิตก็คือ motivation letter นะคะครูคาร่าเปิดเป็นมินิคอร์สเหมือนกัน motivation letter ควรมีอะไร ควรมีโครงสร้างยังไงนะคะ อ้างอิงจาก motivation letter ที่ทำให้ครูคาร่าได้ทุนนะคะ ราคาคอร์สนี้ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเช่นกันค่ะ ถ้าใครนะอยากจะเปลี่ยนชีวิตตัวเองด้วยการเขียน CV ให้ดีขึ้น เขียน motivation letter ให้ดีขึ้นนะคะ แนะนำมากๆเลย สอง คอร์สนี้นะคะ เพราะว่าไม่เคยมีใครสอนครูคาร่ามาก่อนนะ ว่าจะต้องทำยังไงนะคะเอ่อคอร์สละ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าลงพร้อมกันนะคะครูคาร่าให้ราคาโปรโมชั่นคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทนะคะ จะเริ่มสอนในอาทิตย์หน้านะคะ วันที่ ยี่สิบสาม นะคะ พฤศจิกายนนี้นะ ถ้าใครนะ จะปีใหม่แล้วจะเปิดโอกาสใหม่ๆให้ตัวเองนะคะ ก็สามารถลงคอร์สนี้ได้เลยครูคาร่าสอนด้วยภาษาไทย เพื่อให้เขียนเรซูเม่ภาษาอังกฤษที่มีประสิทธิภาพที่สุดนะคะ แล้วเจอกันในคอร์สนะ